พี่น้อง พี่น้องละ ป้า จะปาก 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 คนมา คนมา จะปาก คนมา ว้าย งาม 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 ว้าว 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 งามอยู่เห็ด สวัสดีค่ะ วิถีอีสานบ้านยายปริก เก็บเห็ดละโงกอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาลุ้นเห็ดละโงกอีกแล้วจ้า เห็ดละโงกใหญ่พี่น้อง โอ้ ต้นสวนหลาย ไป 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 เข้าป่า เข้าป่า เจ้าละได้ล่ะ โอ้ อันนี้บ่แม่นเห็ดละโงกเด้อ เห็ดละโงก เอ้ย เบิ่งดอกเห็ดละโงกเด้อ บ่ทันได้จักดอกอยู่ บ่ทันเร้าใจเห็นบ่
นั่น
อ๋อ เอาทางนี้คือดอกบ่ใหญ่วะเนาะ
จักเอา
บ่คือทางเฮาเมื่อวาน เมื่อวานนี้ดอกใหญ่มากเลยนะ <laughs> ขางบ่ทันได้อยู่พี่น้อง ไป แม่นอยู่เขาเจ้าไต่ มาต้องโดนพี่น้องละ ดอกแรกแหกมานมึงเนี่ย ดอกแรกข่อยเนี่ยล่ะ คือเป็นสภาพจังซี่ล่ะพี่น้อง มึงเนี่ย ดอกแรกเด้ เห็ดละโงกดอกแรก โอ้ยเนาะ ตะลิตนแท้ ดอกที่สองพี่น้อง นี่ล่ะดอกที่สอง มาเด้อคนเอ้ย ดอกที่สอง ดอกบ่ใหญ่มื้อนี้ บ่ได้ดอกบ่ใหญ่อะ คนก็หลายพี่น้องเอ้ย หายากคักเห็ดมื้อนี้ มื้อนี้หายาก หมุนก็หมุน เอ้า หมุนไป เอา พี่น้อง พี่น้องละ ป้า จะปาก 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 คนมา คนมา จะปาก คนมา ว้าย งาม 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 ว้าว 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 ไข่เป็ดพี่น้อง ไข่เป็ด อ่อนซ้อนนี่เนาะ ดอกจังซี่นะ โอ้ย น้องล่ะ ไข่เป็ด ไข่เป็ด ว้าย โอ้ย ข่อยบ่เอาไม้ ข่อยบ่เอาไม้ ข่อยสิเอาเห็ดพี่น้องเอ้ย เอา นี่ตาหนามได้อยู่นี่ เห็ดพวกนี้ก็มุนมุน กำลังได้เห็ดพี่น้องเอ้ย กำลังได้เห็ด กำลังได้เห็ด ไป หาไปหามาสิกลับบ้านแล้วจ้า บาง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเห็ดบ่ค่อยมีพี่น้อง แล้วก็ได้อยู่พุ่น บ่ได้ถ่าย โทรศัพท์ก็เต็มพี่น้องเอ้ย ได้ถ่ายได้ซ้ำนี่ละจ้า งามอยู่เห็ด กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วพี่น้อง ทีมงาน กลับบ้านเรารักรออยู่ มาบ่ายโมงก็โออยู่เนาะ แต่ไคอยู่ ไคอยู่ ตั้งใจสิมาลุ้นเห็ดละโงก ว่าซั่น เห็ดละโงกเบิดก่อน เขาเจ้ามาไต่เบิดก่อนซ้ำ ได้คนละบ่หลายจ้ะ เอ๊ะ สำรวจดิ
เจ้าละเฮ็ดละโงก โอ้ย แต่ว่าน้อยก็ค่อยแม่ไอติ๋มอยู่ ไอติ๋มมาเบิ่งนะ
โอ้ย
บ่ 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 ไอติ๋มใหญ่กว่า
สวดออกกันเด้อ
โอ้ อันนี้มันบ่ทันสวด อันนี้มันบ่ทันสวด
อันนี้
โอ้ย นั่นน่ะ
อันนี้ท่านสวด
เออ ท่านได้สวด อันนั้น อันนี้สวดแล้วมันก็เลยยาว เออ บู๊ ของป้าหน่อยแต่เปิงเซิงเอ้ย เอาไปยังบ่ โซเฟอร์บ่ทันได้มาซะบ่
พ่อแม่มาบ่ค่อยลา
โซเฟอร์บ่ทันมาพี่น้องเอ้ย กลับบ้านแล้ว หมานอยู่ อันเดลุงเนียง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้ ได้พอแกงอยู่ พอออมอยู่พี่น้อง เห็ดละโงก บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ วิถีอีสานบ้านยายปริก คลิปหน้าสิไปไสเนาะพี่น้อง <laughs>